ร้อยเอ็ดเมืองโบราณ มีการค้นพบหลักฐานสมัยก่อนประวัติศาสตร์ พบแหล่งโบราณคดีบ้านเมืองบัว อายุประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ปี และพบหลักฐานสมัยทวารวดีที่สำคัญอีกหลายชิ้น ปัจจุบันร้อยเอ็ดมีพื้นที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตร หรือ ห้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ไร่ อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร ห้าร้อยสิบสอง กิโลเมตร ด้วยความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ทำให้ร้อยเอ็ดพัฒนาไปในทุกๆด้าน การเดินทางที่สะดวกรวดเร็ว ทั้งการเดินทางด้วยรถยนต์และทางอากาศ จังหวัดร้อยเอ็ดประกอบด้วย ยี่สิบ อำเภอ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตำบล สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก หมู่บ้าน ประชากร หนึ่งล้านสามแสน คนเศษ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้แก่ การทำนา มีพื้นที่เพาะปลูกข้าวรวมกว่า สามล้านแปดหมื่นเจ็ดพัน ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย หนึ่งจุดสอง ล้านตันต่อปี ข้าวหอมมะลิที่ปลูกในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้จังหวัดร้อยเอ็ด มีคุณลักษณะพิเศษคือ หอม ยาว ขาว นุ่ม อร่อยเกินห้ามใจ กรมทรัพย์สินทางปัญญาจึงได้ประกาศขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผ้าไหมลายสาเกต ผ้าอัตลักษณ์หนึ่งเดียวที่ชาวร้อยเอ็ดภาคภูมิใจ กระบวนการผลิตทุกขั้นตอนโดยฝีมือของชาวร้อยเอ็ด ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ กระทั่งเป็นเสื้อผ้าที่ชาวร้อยเอ็ดสวมใส่กันทั้งเมือง โหวด เครื่องดนตรีพื้นบ้าน โดยการพัฒนาโดยภูมิปัญญาของชาวร้อยเอ็ด จนกลายเป็น หอโหวด แลนด์มาร์คใจกลางเมือง ที่ทุกท่านสามารถขึ้นชมวิวทิวทัศน์ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา และชมความงดงามของเกาะกลางบึงพระลานชัยในมุมสูง ที่ถูกออกแบบให้เป็นแผนที่ประเทศไทยได้อย่างลงตัว ร้อยเอ็ด มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน จวบจนปัจจุบัน ทำให้ร้อยเอ็ดมีวัดวาอารามที่งดงามมากมาย ร้อยเอ็ดจึงเป็นอีกหนึ่งเส้นทางสายบุญที่ประชาชนเลื่อมใสศรัทธา นิยมมาทำบุญกันอย่างเนืองแน่นในทุกเทศกาล งานวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสานที่จังหวัดร้อยเอ็ดยังคงอนุรักษ์และยึดถือปฏิบัติมาอย่างสม่ำเสมอจากรุ่นสู่รุ่น ความงดงามในมิติอื่นๆอีกมากมายที่ทุกท่านจะสามารถค้นหาและสัมผัสได้ณที่แห่งนี้ที่นี่ร้อยเอ็ด